แล้วครับคุณผู้ชมครับนำคุณผู้ชมมาชมคู่บิ๊กแมตช์โคตรบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้ เอาละครับ อันนี้ทีมแบ็กกามินหรือเปล่าฮะสีดำ เอาละทีมศิลปินดารานักร้องนักแสดงนักตลกเออมากันให้ครบนะครับ มาในชุดสีส้มแม่อย่างกับอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ เอาละ
ครับรวมตำรวจบัวเชษฐ์พบกับดารานักร้องครับ
อ่า ครับผมเอาละครับทีมรวมตำรวจบัวเชษมาในชุดสีดำนะฮะ
โอ้โห มา
ส่วนทีมนักร้องศิลปินมาในชุดสีส้มนะครับ เอาละครับตำรวจจะเจอกับโจรนะฮะช่วงนี้
<laughs> จับใครก่อนดี
บอกเลยจับพี่สอนกันเลยฮะ
โอ้ย รอขนาดนี้จับมือไปแล้วจับมือไปแล้ว
เออ จับมือไปแล้ว
จับมือไปแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะขอบคุณนะครับเจ้าของสถานที่โรงเรียนบ้านออดราชวิทยา
ครับผมเอาละครับกัปตัน
ไม่ใช่สิ